มาดูครับเกมแข่งขันในสนามที่หนึ่ง สนามที่หนึ่งนั้นเป็น เสื้อสีดำนะครับแซมดีไซน์ สีส้มนั้นเป็นโรงเรียนบ้านหัวช้างเปิดยาวๆมา ตั้งป้อมดักอย่างเดียวครับสำหรับโรงเรียนบ้านหัวช้าง เปิดขึ้นมาโอ้โหมันติดนิดนึง ไหลเข้ามาแดนกลางยังไม่ผ่านมาหมายเลข9ของแซมดีไซน์ไหลเข้าไปตรงกลางว่าไงตุ้ยหมายเลข3แทงทะลุช่องมากับทันทีว่าไงตัวแรกหมายเลข4ยังไงหมายเลข9ตั้งมาไปติดโอ้โหยังยิงเลยโอ้โหอ่ะยังไงยังหมายเลข4โอ้โหตัวเล็กกับเพื่อนเลยครับโอ้ย แม่เปิดยาวๆมาก็ยังไม่ผ่านหมายเลข13กับ49ยิงจังหวะนี้โอ้โหประตูนอนรับสบาย
นึ่งๆเลยบ่ครับ อย่า
ไปแล้วครับไหลมาหมายเลข19ทันไหม ไม่ทัน คู่นี้ เป็นเกมเพรสซิ่งเร็วใส่กันเลยครับ แลกกันหมัดต่อหมัดนะครับไม่ใช่นักมวยนะครับแต่เป็นฝีเท้า น้องๆหนูๆเปิดมาด้วยซ้ายมาหมายเลข4พลิกจังหวะนี้กับตันทีม หวดมาครับ
น้ำมึงเลย
เป็นจังหวะฟุก จากหน้าประตูเป้าหมายที่หมายเลข4นะครับอ้าวกัปตันทีมหลุดแทงไปจังหวะนี้ตั้งเป้าหมายงานยกโอ้โหเสา อีกครั้งหมายเลข9เตะเฉือนเฉือนโอ้ย นิดเดียวครับเหลือไปครับสำหรับหัวช้าง โอ้หมายเลข4คล่องทีเดียวครับ ไปโอ้หมายเลข4โอ้เอายังไง เร็วยังกับปลอดหมายเลข13ยิงจังหวะโอ้โห ยิงไงแล้วก็จะได้ยังไงประตูโอ้ย โรงเรียนบ้านหัวช้างนี่ ต้องมาสังกัดไทยทำ FT บ้างแล้วนะครับโอ้ฝีเท้าดีทีเดียวครับโรงเรียนใกล้เรือนเคียง
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ไปครับ หมายเลข49ไหลไปยังมีผู้เล่นโอ้โหลื่นครับตัวนี้ ไหลเข้าไป ครับยังถูก
เรียกบอลดิ
จังหวะเตะมุมครับ เลียแบบปลายสตั๊ดนะสำหรับ หมายเลข8ของแซมดีไซน์ต้องช่วยกันแล้วครับตอนนี้ สกอร์ยังนำอยู่ที่1-0
เอาหน่อยโย
หัวช้าง
เร็วเร็วเร็ว
โรงเรียนบ้านหัวช้างครับสีส้มเปิดลอยมาถึงหัวใครเอ้าจังหวะนี้ยิงโอ้ยไปดีดใส่ก้อยครับ
ทัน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 
น่าจะถนัดด้วยเท้าขวา เจอเข้าเหลี่ยมซ้ายต้องดีดไปครับ แซมดีไซน์ มองไปจังหวะนี้ยกลอยมาถึงไหม ยกโอ้โหอ้าวครับไปหมายเลข27ไปครับไอ้หนุ่มสลินถึงอุ้ยหมายเลข3กัปตันทีมหมายเลข10พัวพันเร็วทีเดียวครับสำหรับโรงเรียนบ้านหัวช้างเอ้ายังเข้าทางอยู่ยังไงจิ้มมาไหลมาอีกโอ้เข้าคางตัดข่ายแบบแม่ เป็นลูกเตะคอร์เนอร์ครับโอ้โห
โยเล่นโย
เข้ารุมช่วยกันแย่งบอลได้ดีครับสำหรับโรงเรียนบ้านหัวช้าง โอ้ถือว่ายังมีโอกาสอยู่ครับสกอร์ยังตามอยู่แค่1-0กัปตันทีมเปิดมาติดใคร แหมดีที่ ไม่ผิดเหลี่ยมเข้ามาดูตัวเอง ก็ขอบคุณไปยัง ผู้ฝึกสอนผู้จัดการทีมนะครับที่ส่งน้องๆหนูๆมาร่วมทำการแข่งขันนะครับ
โยวิ่งได้ ขึ้นได้ ฝั่งนี้
รายการดี
โอ้
สำหรับน้องๆหนูๆเยาวชนนะครับในช่วงเว้นว่างวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนะครับ นัดชิงชนะเลิศจะเตะขึ้นวันที่
ช่วยไล่ดิโยลงไปช่วยไล่ดิ
17 ธันวาคมนะครับใน 2 สัปดาห์ต่อจากนี้ เล่นนะครับจังหวะนี้ บุกเข้าไปครับจังหวะกัปตันทีมโยกลงถึงไหมยังมีผู้เล่นตัวสุดท้ายของโรงเรียนบ้านหัวช้าง เล่นบอลจังหวะนี้โยกสับขาหลอกไปแล้วครับคล่องแคล่วทีเดียวหมายเลข56มีไม่มีตัวผู้เล่นครับขึ้นเติมช้าไปนิดนึง ยังเตะติดนะครับเป็นลูกตั้งแต่จะหน้าประตูของแซมดีไซน์ เปิดจากหน้าประตู มองหาเพื่อนก่อน ผู้เล่นของดินแดงหมายเลข11เดี๋ยวยังอยู่หมายเลข9ครับของโรงเรียนมัตตเศษยังได้บอลอยู่มีเพื่อนไหม แกยกข้ามไปยังมีผู้เล่นหมายเลข6ของ ดินแดง SOA ครับมาเคลียร์จังหวะสุดท้าย ทั้งสองทีมก็ยังมีโปรแกรมการแข่งขันให้ทำการแข่งขันในวันนี้อีกทีมละ1นัดนะครับ ในสายนี้ สาย C นะครับ ก็จะมี ดินแดง SOA Academy โรงเรียนบ้านตาเสร็จนะครับ ศรีเกษตรจูเนียร์แล้วก็สิริคุณหารเอ็กแก้วตาในสาย
ส่งหลังเสย
C ที่จะต้องห้ำหันเพื่อช่วงชิง2ทีมเข้ารอบ ไปแล้วครับหมายเลข9ยิงวืดจังหวะนี้ เอาละลอยดงโอ้ยดีที่ไม่ตรงประตูครับ ขยับมาแดนกลางก็ยังอ่านบอลได้ดีครับจังหวะเคลียร์ยังขาดเกินสำหรับโรงเรียนมัตตเสร็จ เข้าทาง ดินแดง SOA ยกมาหมายเลข15เบียดเกมอยู่ครับตัวใหญ่คล่องแคล่วไหลขึ้นมา ตรงกลางแทงตู้ช่องมาเอาแต่ว่าจะไม่ได้อุ้งแซมตัวโอ้โห ผ่านเข้าไปหมดเลยครับ จังหวะเคลียร์พลาดของหมายเลข11ประตูก็เลยวืดไปด้วย ขยับสกอร์ไปเป็น8-2ครับใน สายนี้ เป็นการออกนำไปครับ ไปฮะมาดูในสนามนี้ค่อนข้างสูสีครับในสนามที่1แซมดีไซน์ออกนำโรงเรียนบ้านหัวช้างไป1-0หัวช้างบุกหนักเลยครับจังหวะนี้
ยิงสวยครับยิงสวย
ไหลมาแทง ไปแล้วครับยังไปได้อยู่หมายเลข44ยิงโอ้โหไปไหน โอ้ย ได้โอกาสตอบโต้เช่นเดียวกัน เอาละครับคู่นี้ ใน สาย A หัวเสืออะคาเดมี่เก็บชัยไปแล้วนะครับ5-1เหนือโรงเรียนบ้านสบาย ตอนนี้ก็เป็นการ สู้กันระหว่างโรงเรียนบ้านหัวช้างสวมเสื้อสีส้มแล้วก็
ทุ่มเองเลยทุ่มเองเลยทุ่มเองเลย
แซมดีไซน์ในชุดสีดำ ตอนนี้แซมดีไซน์ออกนำไป1-0กับตันทีมยิงไกลอยู่นะโอ้โหมันเฉือนไซก้อยครับ
มันยังงงๆอะไรวะสมรักเนี่ย
อากาศก็เริ่มร้อนขึ้นมาครับ แต่ดีที่มีลมแล้วก็มีฝนโปรยลงมาเมื่อคืน เปิดลอยๆมาครับจังหวะนี้ถึงไหม
เออ
หมายเลข13ครับ บอลมา อีกสนามหนึ่งข้ามเข้ามาครับตลอดเวลานะครับสกอร์อาจจะดูห่างถ้ามีเวลาเพียงพอก็สามารถตีตื้นพลิกกลับมาชนะได้นะครับ บางทีมนี่นำ 6-0 แต่พลิกกลับมาแพ้ก็มีถมไป มาจังหวะนี้ เบียดเบียดกันอยู่ครับหมายเลข6ของดินแดงกับหมายเลข2ของโรงเรียนบ้านตาเส็ดไหลจิ้มมาหมายเลข15ของ ดินแดง SOA ไหลเข้ามาตรงกลาง ผ่านบอลมาหมายเลข11นะครับไหลเข้ากลางสวยงามครับจังหวะนี้ไหลทะลุช่องมาถึงหมายเลข10เคาะให้หมายเลข15โอ้ยยังติดประตูจิ้มอีกครั้งหนึ่งโอ้โห บอลมันไหลมาเข้าทางครับก็ซัดไป1-1ครับ ดีครับ
7
ต่อขยับไปเป็น7-2ช่วยเหลือกันได้ดีครับจังหวะนี้ของ ดินแดง SOK Academy นะครับ จังหวะเปิดโมมายังโอ้โหเกือบพลาดนะ ก็เรียนเชิญนะครับผู้ชมผู้เชียร์ติดตามให้กำลังใจการแข่งขันสำหรับเยาวชนนะครับถือว่าเป็นการจัดการแข่งขันที่มอบโอกาสให้กับน้องๆหนูๆเป็นครั้งแรกนะครับ ที่ผ่านมานี่เป็นการจัดสำหรับเยาวชน อาวุโสซะส่วนใหญ่นะครับในที่ผ่าน
สมรักกับสิตีลังกาย่างเดียวเลยถึกบอลนี่โอ้
มาครับ
ย สิล่มย่างเดียวเว้ย
ดินแดง SOA Academy ไหลมายังมีผู้เล่นของโรงเรียนมัตตเสร็จ เขาไป หมายเลข8ครับ ถึงสวยงามครับบอลทะลุมาจังหวะนี้ก็ยังไม่ผ่านผู้เล่นของ ดินแดงเข้าทางไหลเข้ามา15ยิงยังติด บอลมาเข้าทางผู้รักษาประตู เปิดลอยโด่งมายังไม่ผ่านผู้เล่นของดินแดง SOA ยังไงจังหวะนี้โอ้โหจับยาวครับ อีกฝั่งหนึ่งครับเป็นโอ้แซมดีไซน์ครับได้จุดโทษ ยิงครับแม่เรียบร้อยครับ ในสนามที่2ก็เป็นการสู้กันอย่างสุดมันของ ดินแดง SOA ในเสื้อสี แดงส้ม หญิงอย่างวันนี้สไลด์บล็อกไว้ เหมือนมันจะเสร็จไหลมาเอาหมายเลข10มัน
โยไม่ขึ้นไหมโย
ยังมีผู้เล่นหมายเลข 6ของ ดินแดงเข้ามาช่วยเคลียร์
ปีกอะไรกัน ลงต่ำจังโย
ตัวทุ่มของเรนมาสเตอร์เซตครับ ทุ่มยาวๆมา
ไปโยขึ้นไปดิ
ไหลมาเอาแล้วมาจังหวะนี้หมายเลข8ไหลทะลุช่องอูถึงไหมครับจังหวะนี้ ไม่ทัน เปิดลอยโด่งผู้รักษาประตูของดินแดงก็ยังไม่ผ่านหมายเลข11ของ ก็ ในครึ่งเวลาหลังครับ ก็ตัดมาชมเกมการแข่งขันในสนามที่2ครับ โรงเรียนบ้านตาเสร็จครับ เสื้อสีชมพูฟ้า พบกับ ดินแดง SOA Academy นะครับในชุดสีแดงตอนนี้ก็เป็นฝั่งของ ดินแดง นะ SOA ครับออกนำไป5-2เปิดมาจังหวะนี้ ลอยโด่งมา เร็วทีเดียวครับในส่วนของ ดินแดง SOA Academy สกอร์5-2ครับออกนำโรงเรียนบ้านตาเสร็จจังหวะทุ่มของ ทุ่มเข้าทางครับหมายเลข10ยังไงสวนจังหวะนี้ยังไงบอลลอยโด่งมาที่หน้าประตูข้ามหัวไม่นะครับแม่รับสบาย ผู้รักษาประตู ไหลมาจังหวะนี้หมายเลข12 จังหวะทุ่มเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง คนละสนามมาใหม่นักกีฬา ดึงจังหวะนี้สวยงามไหลเข้ามา12อีกครั้งหนึ่ง ไม่ถึงครับ ประตู หมายเลข11ตัวใหญ่ครับปราดเปรียวทีเดียว สำหรับ คู่ที่ 3 นะครับใน วันนี้นะครับในสนามที่1ก็เตรียมความพร้อมให้เรียบร้อยนะครับในเวลา 11 นาฬิกา โรงเรียนบ้านบักดองครับแล้วก็พบกับน้องเก่า FC ในสาย B ในสนามที่ 2 ก็เป็นการพบกันระหว่างบ้านสี่ พบกับโรงเรียนบ้านกุนนาแก้วในสาย D นะครับเตรียมความพร้อม ให้เรียบร้อยนะครับจะทำการแข่งขันในเวลา หมุนเวียนไหลมาหมายเลข 9เข้ากลางมา 13ดีดไปจังหวะนี้เอาโอ้ติดผู้เล่นหมายเลข16ของหัวช้าง ไปแล้วครับกัปตันทีมเบียดกันเยอะอยู่
เออ
แต่ลูกตั้งเตะที่หน้าประตู
สวยสวย
โอ้ตีตื้นมาเช่นเดียวกันนะครับอีกสนามหนึ่ง บ้านตาเสร็จครับ ตามมาเป็น2-5โอ้โหคู่นี้ เอายังไงครับ เป็นจังหวะทุ่มเข้ามา ของเรียนบ้านเอาช้าง เสื้อสีส้มแล้วเปิดมา12อุ้ยดูดบอลไม่ลงอะ
ไปเลยไปเลย
จังหวะโอกาสในการเข้าทำนี่เป็น เซมดีไซน์ที่มีโอกาสจะแจ้งกว่า นี่ก็ถือว่าเป็นวันแรกของการแข่งขันไพรธรรมยูสครับนะครับ เราจะทำการแข่งขันเฉพาะเสาร์อาทิตย์และก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ เรียนเชิญนะครับท่านผู้ปกครองที่ติดตามมาด้วยนะครับร่วมชมร่วมเชียร์กำลังใจน้องๆหนูๆหลุดมาแล้วครับจังหวะนี้หมายเลข16เร็วทีเดียวยังไงเปิดเข้ากลางมายังอยู่ที่ แซมดีไซน์ไหลเข้ามาหมายเลข13ไปยังไงโรงเรียนบ้านเสร็จครับ SAO ผมอ่านผิดไหม เปิดมาจังหวะนี้โอ้โห นิดเดียวครับ ว่าเปิดจากหน้าประตูของ เซมดีไซน์ เปิดด้วยซ้ายครับเอาครับ เบียดเยียงกันอยู่หมายเลข12 12ครับส่งเข้ามายังไม่ผ่านผู้เล่นของ จังหวะทุ่มของเซมดีไซน์ครับ จังหวะทุ่มยาวๆมาหลุดมาถึงแดนกลางของโรงเรียนบ้านหัวช้าง
ไหลไหล
เอาละจังหวะนี้ประตูรับเข้าซองโอ้โห กริบเลยครับปิดสเต็มแล้วก็ ส่งคืนไปที่หน้าประตูมงจังหวะนี้เบียดแย่งอยู่ จังหวะฟาวครับ เล่นเร็วครับมาครับหมายเลข40ไปกับตันทีม มีตัวให้ไหมเบียดแย่งอยู่สไลด์ ยังไม่มีไหลขึ้นมาโอ้โหเบาครับ ยังติดอยู่ ยังเบียดแย่งอยู่โอ้โหคู่นี้ไหลมาหมายเลข9อีกครั้งหนึ่งยิงโอ้โห มันไม่หนีมือผู้รักษาประตู โอกาสนี่จะเหลือเฟือเหลือเกินสำหรับผู้เล่นหมายเลข9ของแซมดีไซน์ โบงออกไปครับ โอ้คู่นี้ มวยทุกคู่ครับ สู้กันตีเท้ากันมันหยดครับ ใครไม่ฟิตนี่มีอ่อนยวบแน่ครับ โอ้มาแล้วหมายเลข4ไปแล้วครับโอ้นี่ชนะทิพย์เฮงแซมดีไซน์ไปแล้วครับโอ้โห โอ้โห ไปแล้วครับเอาบอลเข้าทางไหลมาอีกครั้งหนึ่งหมายเลข9ยิงยังไงประตูโอ้โหก็ยังไม่ได้ครับแม่ ยิงจนท้อ ไปเอาครับจังหวะนี้หลุดหรือจะได้ยังไงหมายเลข8ต้องบังให้บอลออกไป ออกมาพักครับหมายเลข16ลงไปบ้างครับ จังหวะเตะจากหน้าประตูของเซมดีไซน์ โอ้โหโอกาสนี่เกิดขึ้นบ่อยครั้งเหลือเกินครับหมายเลข9หัวช้านี่สถานการณ์ตอนนี้โอ้โหตั้งป้อมกำแพงหมายเลข4ตัวเล็กกว่าแต่เบียดแย่งได้ดี ไปครับหมายเลข13กับกัปตันทีม
ไปเองไปเองไปเอง
ไปแล้วครับกระชากหลุดมาแล้วไปครับคุกคิงโทเนียยังไงยังได้อยู่ ตั้งป้อมจริงยังไงติดขาโอ้โห ไปครับแซมดีไซน์หัวช้างต้องช่วยกันแล้วยิงยังไงติด ยิงสวนมาไปครับโก้กับของหมายเลข12ให้ใครกระชากไปเอง12ดึงยกเกินหมายเลขจริงเลยครับจังหวะนี้ถึงหมายเลข19ทันไหมครับ ทันยังทันอยู่ครับเบียดยังอยู่เข้า ยังปล่อยให้หมายเลข40ถึงจังหวะนี้ยังไงจะได้สองบ้างไหมเบียดแย่งอยู่12ไม่ยอมปล่อยทีเดียวเคลียร์เฮ้ยยังโอ้โหเสียฟาวล์จังหวะนี้
เอ้า อะไรวะ
ใจสู้จริงๆครับ ทำทุกวิธีทางเพื่อป้องกันทีมครับ ก็จับไม้จับมือครับขอโทษขอโพยเพื่อนเนี่ยเป็นภาพที่ เราอยากเห็นนะครับ ไปนะครับหมายเลข4ยังไงหมายเลข19ยิงหูสกัดได้ผิวเฉียดครับ หมายเลข9ครับของเซมดีไซน์ยังไม่ผ่านแดนหลังหวดขึ้นไปหวดขึ้นมา โยกครับหมายเลข9ไปแล้วครับไหลมาหมายเลข4เป้าหมายแดนกลาง โอ้ไหลมา13ตกไว้นะวันนี้ จิ้มมายังผ่านมาที่หมายเลข9แซมดีไซน์โอ้โห บอลมันไม่เชื่องนะ จังหวะทุ่มยาวๆมาไปแล้วครับหัวช้างบอลมาหมายเลข13กว่าจะเลี้ยวบอลเข้าทางหมายเลข4ดันขึ้นมาแดนหน้าถึงผู้รักษาประตู เปิดด้วยซ้ายเฉียนเฉียนมา จังหวะนี้ยังไม่ถึงกัปตันทีมไปแล้วครับกัปตันทีมตั้งป้อม หมายเลข4มีให้ใครไหลมาหมายเลข9เลข9ดังเข้าซ้ายยังไง ไหลมา ปึ๊บ กัปตันทีมไปอีกแล้วเบียดอยู่กับหมายเลข40ของหัวช้างได้ครั้งตึงไหมจิ้มมายังไงโอ้โห เตะวืด โอ้หลายๆครั้งครับหัวช้างนี่เริ่ม ปั่นป่วนนะครับ แซมดีไซน์หัวช้างนี่รอสวนกลับอย่างเดียว ยังเบียดอยู่ กรรมการขออนุญาตนะครับเช็ค โอ้จังหวะปะทะนะครับ ขอดูผู้เล่นก่อนนะครับดูผู้เล่นก่อนนะ น่าจะจุกนะครับในจังหวะนี้โดน ขอบคุณสตาฟ เซมดีไซน์เข้าไปดูแลให้ด้วย น่าจะจุกครับโอ้โดนกระแทกนะกระโดดนะหนู ขอบคุณนะครับนะ จังหวะปั๊มบอลนะครับ ส่งบอลคืน มาเรียบแสนที่ซ้ายหมายเลข9 13หญิงสวนขึ้นไป รับเข้าสองได้สบายยังไง ตั้งป้อมแต่แบบปันมา อีกครั้งหนึ่งหมายเลข13ดีมาหมายเลข9มาดูครับเกมแข่งขันในสนามที่หนึ่ง สนามที่หนึ่งนั้นเป็น เสื้อสีดำนะครับแซมดีไซน์ สีส้มนั้นเป็นโรงเรียนบ้านหัวช้างเปิดยาวๆมา ตั้งป้อมดักอย่างเดียวครับสำหรับโรงเรียนบ้านหัวช้าง เปิดขึ้นมาโอ้โหมันปิดนิดนึง ไหลเข้ามาแดนกลางยังไม่ผ่านมาหมายเลข9ของแซมดีไซน์ไหลเข้าไปตรงกลางว่าไงตุ้ยหมายเลข13แทงทะลุช่องมากับทันทีว่าไงตัวแรกหมายเลข4ยังไงหมายเลข9ตั้งป้อมไอ้ติดโอ้โหยังยิงเลยโอ้โหอ่ะยังไงยังหมายเลข4โอ้โหตัวเล็กกับเพื่อนเลยครับโอ้ย แม่เปิดยาวๆมาก็ยังไม่ผ่านหมายเลข13กับ49ยิงจะมาด้วยโอ้โหประตูนอนรับสบาย
นิ่งๆเลยบ่ครับ อย่า
ไปแล้วครับไหลมาหมายเลข19ทันไหม ไม่ทัน คู่นี้ เป็นเกมเพรสซิ่งเร็วใส่กันเลยครับ แลกกันหมัดต่อหมัดครับไม่ใช่นักมวยนะครับแต่เป็นฝีเท้า น้องๆหนูๆ เปิดมาด้วยซ้ายมาหมายเลข4พลิกจังหวะนี้กับตันทีม หวดมาครับ
น้ำมึงเลย
เป็นจังหวะบุก จากหน้าประตูเป้าหมายที่หมายเลข4นะครับอ้าวกัปตันทีมหลุดแทงไปจังหวะนี้ตั้งเป้าหมายเลขงานยกโอ้โหเสา อีกครั้งหมายเลข9เตะเฉือนเฉือนโอ้ย นิดเดียวครับเหลือไปครับสำหรับหัวช้าง โอ้หมายเลข4คล่องทีเดียวครับ ไปโอ้หมายเลข4โอ้เอายังไง เร็วยังกับปลอดหมายเลข13ยิงจังหวะโอ้โห